จากเหตุการณ์ที่สวอังคณาออกมาพูดปกป้องสิทธิเสรีภาพของชาวเขมร โดยอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชน แล้วก็มีทั้ง ยู เอ็น มีทั้งนักข่าวชื่อดัง มีทั้งบางสำนักข่าวที่มาออกข่าวว่า คนไทยควรจะเปิดใจกว้าง เปิดใจรับฟัง มันทำให้หลายคนก็งงเหมือนกันว่ามันกลายเป็นประเด็นนี้ได้ยังไง ทั้งที่จริงแล้วนะครับ ต้องบอกคนที่พูดแบบนี้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ประเด็นนี้ครับ ประเด็นคือ คุณเป็นนักสิทธิมนุษยชน อันดับแรกเลยครับ คุณต้องไม่เลือกปฏิบัติ แต่ทำไมสิทธิของคนไทย คุณไม่พูดถึงเลย ร่างไร้วิญญาณของคนไทยคนหนึ่งในเขมรที่ไม่ได้รับการรักษาหรือไม่ได้รับการดูแล คุณอยู่ไหน คุณก็ไม่ออกมาพูด ทั้งที่เหตุการณ์มันก็ใกล้ๆกันกับเหตุการณ์ที่คุณกันจอมพลัง เปิดคลิปเสียง ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น คนไทยเสียชีวิตจากระเบิดของกัมพูชา สวอังคณาทำอะไรอยู่ครับ เอาแค่เหตุผลการปกป้องสิทธิมนุษยชน เด็กแปดขวบเขาทำอะไรผิดครับ เขมรละเมิดสิทธิมนุษยชน ยิงถล่มโรงพยาบาล ยิงถล่มบ้านเรือน คนไทยเดือดร้อนจำนวนมาก สวอังคณาทำอะไรอยู่ ไม่ต้องไปเถียงกันเรื่องว่าใครยิงก่อนใครยิงหลังเลยครับ เพราะว่าใครยิงก่อนอ่ะมันมีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วครับ เพราะเขามีหลักฐานทางดาวเทียมครับ จะพูดไปยังไงก็ได้ครับ แต่ข้อเท็จจริงมันพิสูจน์ได้เรียบร้อยแล้วครับว่า กัมพูชายิงก่อน นี่คือประเด็นที่คนไทยทุกคนจะต้องเข้าใจนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าสวอังคณาทำหน้าที่มนุษยชนผิดนะครับ คนไทยส่วนมาก คนไทยจำนวนมากบอกว่า สวอังคณาไม่ทำหน้าที่ของนักสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นกลาง สมมุติว่าคุณไม่ใช่คนไทย คุณก็ต้องรักษาสิทธิ์ทั้งฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทย แต่หนักกว่านั้นครับ คุณเป็นคนไทยครับ คุณกลับด้อยค่าคนไทย แล้วไปให้ค่าฝั่งกัมพูชา แต่หนักกว่านั้นอีกครับ มันมีคนมาเข้าข้าง โดยที่ไม่ดูบริบทของเรื่องที่เสนอ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักครับ อย่าเบี่ยงเบนประเด็นครับ เพราะวิธีการนี้พวกคุณใช้บ่อยมาก ประเด็นคือ คุณไม่เป็นนักสิทธิมนุษยชนโดยแท้จริง เพราะคุณเลือกปกป้องฝ่ายเดียวคือฝ่ายกัมพูชา คำถามคือ ทำไมคุณไม่ออกมาขอโทษ ทำไมคุณออกมาแถ และคำถามสุดท้าย ทำไมคุณไม่รู้จักละอายใจครับ เพราะคุณเกิดในประเทศไทย ทำมาหากินในเมืองไทย มีชีวิตที่ดีจนกลายเป็นสวชื่อดัง นั่นก็เพราะว่าคุณอาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย สิ่งนี้มากกว่าครับ ที่เราจะต้องมาพูดคุยกัน ไม่ใช่บอกว่าเขาทำหน้าที่สิทธิมนุษยชนเต็มที่แล้ว เราต้องเปิดใจรับฟัง ไม่เกี่ยวครับ เราเปิดใจรับฟังครับ แต่สิ่งที่เรารอฟังอยู่คือ คุณเคยปกป้องคนไทยหรือเปล่า เรื่องนี้สวอังคณาและคนที่เชียร์สวอังคณาจะต้องตระหนักเรื่องนี้ให้มากๆครับ